อ่ะ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Escape School Obby ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นแนว Obby เหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้ผมมาในธีมโรงเรียนดูดิฮะชุดโรงเรียนโคตรเท่เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยมึงหลับทำไมวะเฮ้ยออกจากที่นี่กันดีกว่าเฮ้ยเพื่อนว่าไงวะสวัสดีเพื่อนฮะมีมาพูดด้วยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหแย่แล้วว่ะผอนี่มันล็อกคนเราไว้กับเออคุณนายเคซี่เพื่อให้เราทำงานหนักนะโคตรแย่เลยสวัสดีครับ
ให้นักเรียนเตรียมตัวตอบคำถาม สองร้อยห้าสิบ คำถามในการสอบด้วยนะ ขอให้นายโชคดี
ชิบหายกันพอดีมาอยู่แล้วกูขอออกจากที่นี่ก่อนระหว่างพื้นลื่นลื่นจริงเปล่าโอ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวไม่เห็นจะลื่นเลยว่ะโอ้โหเฮียไม่ลื่นแต่ตัวแตกโอ้โหโอ้โหโดดข้ามมาก่อนโอเคว่ะเปิดประตูไป เย็ดเคดินสอปักลาวาพื้นลื่นพ่อมึงอะชั่วโดดนี่เฮ้ยอันนี้มันยากอยู่อันนี้มันยากอยู่ชึบชึบโอเคผมผ่านแล้วเปิดมานี่โอ้โหเย็ดเคไอ้เพื่อนแย่แล้วว่ะโอ้โหโรงอาหารแม่งแหลกไปชิ้นๆเลยโรงอาหารสลายห้าโมงแอปเปิลพิซซ่านี่คือนมวัวหรือเปล่าเชื่อมีเนื้อแล้วก็โดนัทโอ้โห ทะลุได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเย็ดเคผมขอเดาว่านี่คือไอติมสตรอเบอรี่อะเฮ้ยไม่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 รสเผือกเนี่ยสตรอเบอรี่อยู่นี่เนี่ยมะนาวแน่นอนอันนี้วานิลาวานิลามันเหลืองขนาดนี้เลยวะส่วนนี่น่าจะเป็นเอออืมอืมแกงเขียวหวานส่วนนี่ต้มยำองุ่นป่ะลุยกันต่อดีกว่าโอ้โหอย่ามาเสียเวลาเลยผมต้องออกจากโรงเรียนนี่หว่าไม่งั้นผมต้องตอบคำถามโอ้โหสองร้อยห้าสิบข้อซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีค่อนข้างโง่คณิตด้วยกูเหยียบนี่เลยเอาเชื่อนี่โดนเหยียบถาดข้าว เราไม่ควรเหยียบถาดข้าวนะทุกคนจำไว้นี่คือเออนี่คือเก้าอี้มันคือม้านั่งโอ้โหวันนั่งกินข้าวซึ่งตอนนี้อยู่บนแบ็กมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงเหมือนกันเฮ้ยลงมานี่ก่อนเปิดประตูไปนี่คือล็อกเกอร์อืมนี่คืออะไรวะเนี่ยโซนห้ามบูลลี่ทำไมเป็นโซนอย่าบอกนะว่าผมเปิดประตูมาปึ๊บนี่บูลลี่ได้แล้วไอ้เพื่อนว่าไงวะไอ้วันเดียวเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนเออพละนะอย่าบอกนะว่านั่นคือมิสเตอร์ล็อบกายโอ้โหฉันต้องการขนมมึงไม่กดเสื้อหรอวะไปดีกว่าโอ้โหต้องเหยียบจากที่นี่ฮึจั่วอาชึบ อาชึบลงมานี่ป้าบป้าบนี่แน่เหยียบ checkpoint ถ้าหากเหยียบพื้นจะเป็นอะไรโอ้โห มิติลึกลับไม่รู้ของปีไปก่อนคุณผู้หญิงรอผมก่อนผมกำลังตามไปเฮ้อเข้ามานี่เข้ามาอีกโอ้โหลงมานี่เลยโอ้โหเยเคตุ๊กตาเป็ดในคาบพละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีได้ยังไงแต่ไม่เป็นไรข้ามมาแล้วโอเคเปิดประตูไปนี่เลยโอ้โหเย็ดเคไอ้เพื่อนเราคิดว่านี่คือน่าจะเป็นคาบเรียนศิลปะนะเฮ้อถึงแม้ศิลปะจะอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าผมไม่ค่อยมีหัวศิลป์เท่าไหร่โอ้โหเย็ดเคอะไรวะนั่นน่ะมึงรับอีกแล้วอ่ะรอบที่แล้วหัวน้ำตาลรอบนี้หัวทองไอ้แต่มึงไม่วาดรูปไปเสร็จภายในห้าวิมึงได้ F นะเว้ยโคตรโหดไปแล้วกูวาดรูปไปเป็นเปิดมานี่เลยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ยชัวร์ไปเพื่อนเฮ้ยไม่เป็นไรเขาล่วงไม่เป็นไรเฮ้อเราไม่ล่วงเพียงพอโอ้โหโดดข้ามมานี่เลยให้เพื่อนวันดีว่ะว่าไงวะจิมาแล้วเพื่อนประตูทางออกถูกปิดไว้ว่ะเข้าประตูนี้กันดีกว่าเฉพาะพนักงานโอเคเข้าเลยโอ้โหอ๋อติดติดโอเคลงมาแล้วผมโหโคมุดดินเย็ดเข้เขาวงกตอ่ะออกซ้ายมาเลยละกันขอโยกขวามานี่ยึดมานี่ปุ๊บต่ออ่ะคุณอยู่ดีครับเฮ้ยผมตามคุณมาด้วยกันเฮ้ยคุณไปไหนอ่ะเฮ้ยคุณรู้ทางอ่ะเนี่ยเออดีเลยดีเลยเราไปด้วยกันเลยแหละเฮ้ยเชี่ยจริงๆด้วยโอ้โหเฮ้ยสวยงามว่ะผมว่าตอนนี้ห้องเรียนจะถูกเติมเต็มไปด้วยเออเยลลี่สีชมพูซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะนะแต่วิทย์ใหญ่จังวะไข่แดงเนี่ยโอเคมีสองทางห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอืม <laughs> อดประตูโอ้โหเย็ดเคโอ้เพื่อนแย่เลยคิดว่ามีบางคนทำส้วมตันว่ะใช่มันทำส้วมตันเฮ้ยเพื่อนไปเราไปด้วยกันนี่แหละเราต้องรอดดิวะโอ้ยช่วยช่วยเกือบเกือบเหยียบแล้วกูเฮ้ออาชีพโอ้โหโอ้ผมรอดนี่คือส้วมสีเขียวไอ้สัตว์แค่มันเททิ้งไว้มาเส้นเดียวปีนขึ้นไปโอ้โหเย็ดเคนี่ช่องแอร์หรือประตูวู้ฮู้ลงมานี่เลยอันตรายข้างหน้าโรงเรียนจริงปะเนี่ยบอกกูทีว่านี่โรงเรียนโอ้โหเย็ดเคเอ้ยเพื่อนก็รู้ว่าพัดลมอันนี้แม่งโคตรแข็งแกร่งเลยว่ะระวังด้วยนะเว้ยเดี๋ยวโดนผลักตกได้เลยว่ะโอ้โหเย็ดเคโคตรหนืดเฮ้ยโดดข้ามไปเพื่อนอย่าไปกลัวเฮ้ยเชื่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช้าก่อนเฮ้ยวิ่ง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 โอ้โหไปกูยิงไปโอ้โหข้ามมานี่เฮ้ยเอาชุบลงมานี่เลยโอเคลงมานี่โอเค checkpoint มาพัดลมนี่โอ้โหเป่าอย่างช้าผ่านง่ายๆ easy โอ้โหเอาเฮียทำไมทำเชี่ยอะไรวะเนี่ยขออนุญาตผ่านแบบชิวๆนะครับนี่วิ่งผ่ากลางมาเลยโดดเข้าช่องแอร์ไปแล้วโผล่มานี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหห้องเรียนคณิตศาสตร์ขออนุญาตกระโดดข้ามน้ำเขียวนะครับชื่อโอ้โหเกือบล่วงโอ้ผมรอดโผล่มานี่โอ้โหเย็ดเคไม่รู้อ่ะต้องไปกันต่อเฮ้ยเชื่อมีก้อนหินมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเพดานอืมขาวเกินไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่เชื่อโอเคผ่านมาได้ว่ะกล้องวงจรปิดขออนุญาตเข้าซ้ายนะครับโอ้โหเย็ดเคเดินง่ายเลยทีเนี้ยกูโอ้โหเฮ้ยโดดข้ามเลยวะลัดแม่งเลยโอเคประตูโอ้โห นี่โรงเรียนหรือคุกวะเนี่ยไม่รู้ผมขอวิ่งผ่านไปก่อนแล้วกันไปเก็บ obby เพลินๆนะเล่นง่ายๆแบบใครแบบหาอะไรทำว่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่าชิบหายแล้วกูไอ้เพื่อนพื้นแม่งพังว่ะมึงต้องเลือกให้ถูกแล้วกัน เขียวฟ้าแล้วก็แดงอ่ะฟ้าละกันโอ้ยพอไปแดงโอ้โหเฮ้ยแดงถูกว่ะโอเคมาผมว่าเนี่ยแดงถูกแล้วใช่ไหมไปฟ้าไปฟ้าเฮ้ยฟ้าถูกเออแดงฟ้าแดงแดงฟ้าแดงโอ้ยเชี่ย แดงฟ้าฟ้าไปแดงฟ้าโอ้แดงฟ้าแล้วเขียวโอเคผ่านเขียวมาเขียวเขียวไปเลยเขียวโอ้ยเหี้ยสงสัยต้องแดงฟ้าเขียวแล้วก็ฟ้าว่ะโอ้โห แกเป็นโฮกเปล่าเอาพ่อมึงไม่ใช่แบทแมนสีแดงสุดท้ายโอเค ประตูโอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ยไอ้เพื่อนวันเดย์ห้องอะไรวะไอ้ห้องวิทยาศาสตร์แม่งโคตรแปลกเลยวันนี้เพื่อนโอ้โหเฮียสารเคมีทั้งนั้นเพื่อโดดข้ามไปก่อนหลอดทดลองฟึบฟึบฟึบเจ เค อาร์ จี บี ซะด้วยว่าแต่ใครมันจะมานั่งเรียนตรงนี้วะเนี่ยไม่รู้อ่ะผมต้องผ่านไปนี่คืออะไรวะเนี่ยไม่น่าจะจุดหรอกเรากระโดดข้ามไปก่อนเลยตอนนี้โอ้โหโว้โว้เกือบแล้วกูขอผ่านไปหน่อยครับขอผ่านหน่อยครับขอบคุณครับพระชูตัวข้ามสารเคมีโอ้โหเยเคตารางธาตุจุด เจ พี จี หนึ่ง ซี ซี พี ซะด้วย
โอ้ว้าวว้าชึม
เฮ้ยหมอวันนี้กูต้องเข้ามานี่อ่ะโอเคได้เลย
ฟึบว้าวเย็ดเคโผล่มาไหนวะเนี่ย
ให้เพื่อนวันเดย์ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยคุณแมดบ๊อบมันส่งเรามาที่นี่ว่ะดูเหมือนว่าจะเป็นเออห้องเรียนดนตรีอือหือ เรียนทีขึ้นสวรรค์เลยกูเชื่อเหยียบตัวโน้ตห้ามเหยียบสีดำโอเคได้เลยปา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 ชั่วชั่วโอเคผ่านแล้วว่ะขึ้นนี่ไปมันคืออะไรวะเนี่ยสีฟ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเหมือนมันจะเป็นท่อนะว่าแต่ท่อเกี่ยวอะไรกับค่ายดนตรีวะนี่คืออะไรโดดข้ามแล้วกันเฮ้ยหรือว่าต้องเหยียบก็ลอยรอบ โอ้โหตี speed ยันแค่กูคือความเร็วเฮ้ยจะโดดนี่ป้าบอ๋อต้องโดดนี่ว่ะแม่งไม่เด้งเว้ยผมต้องวิ่งว่ะเฮ้ยชึบเด็กแค่โอ้โหดนตรีทำไมวิ่งเร็วจังเนี่ยโอ้ว้าวโอ้โหเหยียบนี่ขึ้นไงเนี่ยไม่รู้อ่ะต้องวิ่งไปเฮ้ยชั่วชั่วปีนปีนปีนปั๊บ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 ถ้าปีนกูโคตรเท่เลยปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหประตูมิติให้เราเข้าไปว้าวโอ้ไอ้เพื่อนที่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เพื่อนมันแปลกมากเลยปะแต่ลุยกันต่อดีกว่าใช่เลยเพื่อนมันโคตรแปลกเลยว่ะว่าแต่เราต้องไปไหนต่อวะเข้าขวาไปก่อนเลย ชึบประตูสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าไอ้เพื่อนตอนนี้อยู่ในโอ้โหคลาสเรียนการงานโอเคได้เลยมีตะปูด้วยโอ้โหโดดข้ามตะปูมึงไม่ตอกไปว่ามึงวางไว้ทำไมเนี่ยใครมันมือบอลเนี่ยอือแล้วใครมันเรียนเนี่ยเชื่อโดดข้ามคอนโอ้โหโดดเหยียบคอนไปก่อนปึ๊บฟับโอ้โหแค่ชึบเกือบเกือบติดหัวอ๋อล่วงเชื่อโดดมานี่ผมขอเดาว่านี่คือกาวโอเคถ้าเราโดนเราจะติดใช่ไหมติดหนึบเลยผมว่าลองดูโอ้โหหนึบเลยกาวเชี่ยอะไรโดนแล้วแยกออกกันเนี่ยสวัสดีครับว่าแต่นี่คืออะไรอ่ะอืมผมไม่รู้คืออะไรวะขอวิ่งผ่านมาโอ้โหเหี้ยแม่งเดินเดินไม่ตรงเลยกูเฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งลงมาเฮ้ยอย่าเพิ่งขอเดินผ่านขอเดินผ่านเฮ้ยหยุดหยุดหยุดฟึบโอเคอ่ะซอกแซกไปเฮ้ยโดดข้ามฟึบโอ้เกือบล่วงเปิดประตูโอ้โหเย็ดเคดักหน้างั้นเลยอ่ะที่ผมกลัวอาจารย์ผมไม่ยอมทำข้อสอบหรอกแม่งเยอะเกินสองร้อยห้าสิบข้ออาจารย์จะบ้าเปล่าผมไม่กลัวหรอกเฮ้อกักตัวเดี๋ยวนี้ เราก็โดนกักตัวดูเหมือนว่าผมจะโดนกักตัวว่ะนี่คือแล้วเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ผมไม่บอกหรอกให้ไปคิดกันเองเอ้ยมึงก็ตื่นเลยไอ้นี่ก็หลับตลอดเวลาจริงๆโอ้โหเย็ดเคเมื่อกี้ผมไปงีบมางีบบนโต๊ะเรียนอืออย่าบอกนี่ความฝันคุณผู้หญิงลองแป๊บหนึ่งผมกำลังปีนขึ้นไปชิวชิวชิวโอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยเมื่อกี้ปีนทุกขั้นไม่ปีนขั้นเดียวเฮ้ยเพื่อนไปทางไหนวะโอเคซ้ายใช่ไหมเพื่อนโอ้เฮียเคมีคนนำแอนโทนีเฮ้ยขอบคุณนายมากเลยว่ะเฮ้ยซ้ายแล้วก็ขวาโอเคโอเคโอเคได้เลยว่ะอันนี้ไปไหนต่ออืมอย่าบอกนะนายไม่รู้อ่ะกลางอ่ะโอเคกลางกลางเอ้ยมึงก็ดีนี่ว่ะเพื่อนไปต่อวะอืมเออขวาไหมขวาไหมลองลองลองไปขวาเออกู test ให้กู test ให้เออเฮ้ยขวารอดเพื่อนตามมาตามมาเออเฮ้ยเราไปด้วยกันเลยเราเป็นทีมที่ดีนี่คืออะไรคือชั่วอาชาอาชีอาเชอาโชอู้ผ่านได้ว่ะรอไปท่องกันเด้อโดดนี่โอ้โหฝันมันง่ายกว่าชีวิตจริงกูอีกวะเนี่ยหรือว่านี่มันจะฝันอืมฝันจริงๆแหละไปผมวิ่งแล้วโอ้โหโดดข้ามเลยยังแค่โคตรเซียนฟึบนี่ลัดเลยลัดเลยโอ้โหทำไม่ได้อย่างเงี้ยแต่นี่คืออะไรโอ้โหนี่กูฝันร้ายขนาดนี้เลยเนี่ยฝันว่าหนังสือจะฆ่ากูสวัสดีครับคุณหนังสือขอโดดเข้าไปนะฟึบว้าวโอ้แวบโอ้โหตื่นได้แล้วเออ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 เชื่อเออผมตื่นมาแล้วว่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้เพื่อนวันนี้วะเฮ้ยคุณนายเคซี่เขาไปพักเบรกนะไปรีบออกจากนี่กันดีกว่าได้เลยเย็ดเคออกมาเกือบโดนพุ่งเกือบตัวติดกำแพงขอผ่านหน่อยครับขอผ่านหน่อยครับโอ้โห มึงมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยวิ่งมานี่นี่คือถ้วยรางวัลของโรงเรียนเรา มีสามถ้วยแล้วก็ถ้วยดาวสามดาวถามว่าแข่งอะไรผมว่ามาริโอคาร์ดวิ่งแหละเฮ้ยห้องว่ายน้ำเฮ้ยผมอยากว่ายน้ำมานานแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนวันเดย์ไอ้เพื่อนเราต้องว่ายน้ำผ่านท่อไปว่ะโอเคได้เลยโอ้โหเฮ้ยตัวแบบนี้มันไม่เท่อันนี้เขาให้ lifeguard มานั่งหรือมึงจะพักร้อนเนี่ยถึงเวลาโอ้โหนี่เลยโคตรเท่เลยโอ้โหเย็ดเคมีท่ออยู่นี้นักเรียนลงไปทำไงวะเนี่ยไปรวบผมก็ลงมาแล้วเนี่ยขอว่ายไปดูทางก่อนโยกซ้ายไปเป็นปลาเลยกูบอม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 เฮ้ยกระหน้าทางออกคือแสงสว่างว้าวโอ้โหโผล่มาจากตรงนี้แสดงว่าสระว่ายน้ำอยู่ชั้นบนน้ำเลยท่วมอ่ะตัวข้ามไปป่ะลุยกันต่อว่าแต่นี่คืออะไรห้องคณิตศาสตร์มาเลยกูชอบคณิตศาสตร์โอ้โห ไอ้เพื่อนนี่คือคลาสสุดท้ายแล้วว่ะห้องคณิตศาสตร์ได้เลยตัวคูณเนี่ยตัวหานะเลขสี่นะเท่ากับเจ็ดนะทุกคนจะไว้สี่เท่ากับเจ็ดนะขึ้นมานี่เลยขออนุญาตข้ามมาแล้วครับโอ้โหนี่ก็คือคิดเลขที่ไม่มีเท่ากับมึงคิดไปเหอะโอ้โหโอ้โหเหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบศูนย์ขึ้นมาแล้วโอเคนี่คือดินสอฟับโดดเหยียบยางลบไปปุ๊บปั๊บอาชึบอาชับลงนี่โอเคเปิดประตูเฮ้ยทางออกวิ่งแหละวิ่งยาวเลยไม่ต้องสนใจอะไรอิสรภาพอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองจะได้ไม่ต้องทำข้อสอบสองร้อยสิบข้อเฮ้ยวู้โผล่มาแล้วโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางออกจริงไหมเนี่ยเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ชิบหายแล้วกูนี่เราเข้ามาในห้องเรียนของเด็กประถมมาเด็กเพื่อนไปออกจากที่นี่กันดีกว่าโอเคนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโง่ๆกันหน่อยนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ให้ผมไม่บอกหรอกชั่วออกมาแล้วโอเคมาโอ้โหโหไอ้เหี้ยเด็กประถมก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยโดดข้ามนี่ปั๊บจ้าโอเคเปิดประตูโอ้ยแค่เด็กประถมลำบากกูอีกขอวิ่งผ่านไปนะครับไม่น่ามีอะไรใช่ไหมโอ้โหเดินตรงยาวโดดข้ามนี่โอ้โหไอ้เหี้ยขากูโอ้โหตัวดำเลยวิ่งเฮ้ยเจ็บหยุดหยุดโอ้โหโอเคประตูดูเหมือนว่าเด็กประถมก็มีปัญหาเหมือนกับเรานะก็คือแบบโอ้โหน้ำกรดท่วมห้องเลยขอเข้าห้องนี้หน่อยครับโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะคุณคุณเว้ยนี่มึงรียูไหมเนี่ยเชื่ออาชึบขึ้นหินตรงนี้ปั๊บปั๊บฟึบนี่เชื่อโอเคไปกันต่อเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนมุมเข้าตรงนี้มาเฮ้ยเพื่อนวันดีว่ะไอ้มึงรู้เปล่ามีล็อกเกอร์หนึ่งอันเนี้ยเป็นทางออกนะ แม่งอย่างเนียนเลยดิเฮ้ยชึบโอเคผ่านได้ว่ะวิ่งเลยผมวิ่งยาวเลยมองไม่เห็นทางด้วยลงมานี่โอ้โหไอ้เชี่ยเออเด็กเด็กประถมจริงไหมเนี่ยมึงพังงี้เลยอะเด็กสมัยนี้โตไวเนอะโอ้โหเย็ดเคโดดยากแล้วกูชึบชึบโอเคโอเคเฮ้ยวิ่ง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 เอาเชี่ยนึกว่าเหยียบได้สนใจแบทแมนเปล่าไม่ไม่ยอมหรอกมันต้องผ่านไปได้เด็กประถมผ่านได้กูว่าผ่านได้ว่ะเฮ้ยพอเชื่อโอเคลงนี่เหยียบนี่ก่อนเหยียบตรงนี้มานี่เลยนี่คืออะไรที่ดับเพลิงเป็นอย่างนี้เฮ้ยมึงกินเยอะในช่วงเนี้ยเปิดประตูโอ้โหเฮ้ยลงนี่ ดูเหมือนว่าห้องของเด็กประถมนี่มันจะรันทดกว่าเราเยอะเลยว่ะเฮ้ยเชื่อมานี่เลยเฮ้ยมันโล่งๆเว้ยมันแปลกๆกันเนี่ยมันตุยๆนั่นคืออะไรขออนุญาตเข้าไปแล้วครับโอ้โหเฮียลื่นไปเชื่อวับโอเคตอกแตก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 โผล่มานี่ ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ว่ะต้องไปกันต่อผมว่าที่นี่น่าจะเป็นเออฐานลับสตาร์เทคแน่ๆเลยแม่งดูล้ำเลิศประเสริฐศรีเกินเกินกว่าจะเป็นโรงเรียนว่าแต่ทำไมกูต้องออกจากที่นี่วะเนี่ยนี่คืออะไรอีกแล้วแม่งเงยงานเดาอีกแล้วกูขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนเลยโอ้โหชิบหายโชคดีด้วยกูซ้ายเสร็จแล้วก็ขวาซ้ายแล้วขวาซ้ายแล้วขวาขวาเสร็จขวาต่ออ๋อเฮียนี่เลยซ้ายเลยซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาเย้ยขวาแล้วก็ซ้ายโอ้ยเฮียสนใจไหมก็บูทเปล่าไม่อันนี้มันต้องหมายเกมมันซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมมันขวาอีกรอบนี่ไงยัดแค่มึงหลอกกูไม่ได้หรอกไปแล้วผมผ่านมาแล้วโอ้โหลงมานี่โอ้โหเย็ดแค่มีตีลึกลับอีกแล้วขอโดดเหยียบนี่ก่อนว่าแต่แดงๆนี่คืออะไรผมว่าน่าจะเป็นยางลบว่ะเหยียบช็อกโกแลตไปก่อนเหยียบนี่ขึ้นไม้บรรทัดขึ้นมาฟึบโดดเหยียบดินสอเอายางลบอยู่นี่แล้วนั่นคืออะไรน่าจะเป็นกล่องกระดาษเฉยๆไปละโอ้โหโอ้ โอ้โหที่ที่ไหนวะเนี่ยคุณกำลังจะบอกว่าผมออกมาจากตรงนี้อ่ะจริงไหมเนี่ยไม่รู้ว่ะต้องลุยกันต่อโอ้มันง่ายจังวันนี้เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเจอหนักแน่เลยหลังประตูขอขอดีๆเลยขอดีๆเลยเฮ้ยเจ้าโอ้โห หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่บอกกันเลยเด้โอ้โหผ่านมานี่เลยโอ้โหเฮียมุดช่องแอร์บ่อยแล้วเกินด่านนี้โยกขวาไปเลยโยกขวาไปเลยเต็มตัวหักซ้ายหักซ้ายหนึ่งสองฟึบอุ้ยสองทางด้วยขวาซ้ายซ้ายดีหักซ้ายไปเลยโอ้โหตันมาเนี่ยผ่านได้โอ้โห เพื่อโดดเหยียบนี่เลยนี่คือโรงอาหารของเด็กประถมใช่ไหมดูที่ว่าเขากินอะไรกันขอข้ามมันนี่ก่อนนะครับฟึบฟับฟึบแล้วก็ฟับเขากินแต่ไอติมหรือว่าไม่ใช่ไอติมถ้าหากว่ามันไม่ใช่ไอติมเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเออน่าจะเป็นฟักทองอะนะฟักทองสีเขียวนี่ลอดช่องของหวานสีแดงในไส้กรอกชัวร์ส่วนสีชมพูเนี่ยมาลิตเติ้ลโพนี่ไปแล้วกูวิ่งเลยโอ้โหเคียนน่องไก่ยักษ์ให้มันแดกแล้วทิ้งไว้นี่วะเนี่ยเดี๋ยวข้ามมานี่ก่อนเลยโอ้ยเกือบลวกโอ้โหซอมยักษ์ด้วยเฮ้ยเชื่อโอ้โหแต่เบอร์เกอร์จิ๋วกูไม่เข้าใจสัดส่วนพวกมึงเลยพวกมึงต้องการอะไรเนี่ยนี่คืออะไร ใครมันทาสีไว้ติดพื้นโอ้โหเด็กไม่ดีเลยผมเหยียบทีก็ตัวแตกก็ไม่เข้าใจว่าสีเหี้ยอะไรเหมือนกันนะชั่วดูมานี่ปับปับชึบโอ้โหโอเคผ่านมานี่เลยมึงก็กินเยอะเหมือนเดิมเลยอ้าวฮะ โอ้โอ้โหเฮ้ยผมรอดแล้วโอ้โหรอดกะเฮียแล้วเฮ้ยโดดผ่านไปรั้วสนิมชึบชับชึบชับอย่าโดนสนิมบาดบอกเลยว่าเจ็บหนักแน่เชื่อนี่เลยโอ้โหไอ้เข้ลำธารห้ามจมน้ำไม่ไม่จมกูตัวแตกเลยเชื่อเชื่อครึ่งทางแล้วฮึบฮับ ชั่วโอ้โหรอดว่ะ นี่คืออะไรสนามเด็กเล่นข้างนอกแต่ดูเหมือนว่าทรายจะไม่ใช่ทรายธรรมดาอย่าลงมาเลยดีกว่าโดดข้ามตอไม้มาวิ่งตรงยาวเลยวิ่งตรงยาวขึ้นมาข้างบนก่อนเลยปีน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 โอ้โหสไลเดอร์ โคตรฝืดโดดข้ามมานี่เลยผมต้องไปต่อว่ะห้ามเหยียบหญ้านี่มันหญ้ากินคนโอ้โหเล่นตั้งแต่เด็กๆหญ้ากินคนน่ะเหยียบนี่กินจริงเปล่าลองดูโอ้โหก็ไม่รู้จะไปลองทำไมวิ่งต่อดีกว่าวิ่งเฮ้ยโดดข้ามนี่ชึบโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเฮ้ยชึบอาชาอาชีโชผ่านมาแล้วนั่นคืออะไรอ่ะวิ่งตรงยาวๆเลย checkpoint เรียบร้อยโอ้มีหน้าต่างด้วยว่ะนี่คือทางที่ผมผ่านมาไม่รู้ว่ากูผ่านมาแล้วกูปีนเลยขึ้นมานี่อย่าบอกว่ารอดแล้วโอ้โหรอดแน่นอนโอ้โหอยากกินคนอีกแล้วขอผ่านไปชิวๆนะครับเออขอโดดไปหน่อยคุณถังขยะไม่โกรธกันนะโอเคไม่โกรธกันโดดมานี่ชึบโดดตรงป้าบป้าบชึบโอ้โหรอดแล้วโอเคมานี่โรงเรียนอะไรวะเนี่ยนี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยวิ่งตรงยาวๆเลยโดดขึ้นมานี่ก่อนหินอ่อนสีเขียวเฮ้ยอุโมงค์โอ้โหทางออกชัวร์อุโมงค์เนี่ยเข้าเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวู้ฮู้เข้าอุโมงค์มาแล้วเราเจอฟื้ทางไปต่อโอเคได้อยู่ใครๆเปิดรั้วไว้ว่าขอบคุณครับที่เปิดให้โยกมานี่เลยประตูสีฟ้าด้วยโอ้โหคืออะไรวะเนี่ยเข้าไม่ได้เชื่อลุยกันต่อเฮ้อรั้วสนิมฟับชับเชื่อเฮ้อลงมานี่โดดข้ามต่อไม้โอ้โหบอกเลยว่าจิ๊บจ้อยว่ากูฝึกกับเป็นนินจาที่ดีมาแล้วเว้ยเฮ้อเชื่อใครไม่ดูบอกเลยไปดูได้นี่ก็โดดข้ามหินเลยปึ๊บฟับขึ้นนี่โอ้โหโลหลบโอ้โหดิจิตอลว่ะแค่นี้อย่าโดนทรายดูดห้ามโดนทรายดูดเฮ้อเชื่อฮึบโอ้โหเฮ้ยกระโดดกระโดดเฮ้อกูรอดแล้วโอ้โหเอานี่มาไอ้เพื่อนแจ๋วอ่ะมึงรอดแล้วนี่เลยแบกโคตรโหดโคตรอันตรายโอ้โหทีนี้มึงยิ้มเลยนะเพื่อนกลับบ้านทีมีความสุขโอเคสำหรับ Roblox Escape School Obby ก็ต้องจบลงไว้ตรงนี้ก่อนมาเลยเป็นแบบที่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ที่ด้านล่างก็กดเข้าไปเล่นกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยผมขอตัวลาไปก่อนผมไปละ